สวัสดีค่ะกลับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับดิฉันกุลนิภาตึงสกุลในรายการสี่แยกมหาชัย รายการที่จะนำเสนอประเด็นต่างๆที่น่าสนใจและเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราค่ะ ตอนนี้ถนนในจังหวัดสมุทรสาครที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุด คงหนีไม่พ้นถนนเส้นสาริน หรือที่ชาวบ้านให้สมญานามว่าถนนเจ็ดชั่วโคตรเพราะผ่านมา 3 ปี ถนนเส้นนี้ก็ยังขยายไม่เสร็จจนชาวบ้านที่สัญจรไปมาและอยู่สองข้างทางได้รับความเดือดร้อนและเอื้อมระอากันอย่างมาก อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ถนนสารินถึงยังขยายไม่เสร็จสักที รายการสี่แยกมหาชัยในวันนี้มีคำตอบค่ะ
โอ้โหยิ่งตอนฝนตกนะจ๊ะแล้วก็พอฝนตกเสร็จแห้งเนี่ยฝุ่นแบบว่าสุดๆเลยแล้วคอสะพานที่ขูดเนี่ย ก็ไม่มีการราดน้ำเลยเราถามว่าทำไมไม่ราดน้ำ ทางโครงการก็บอกว่ายิ่งราดน้ำถนนยิ่งเป็นรูเป็นรูก็คือแบบว่าขรุขระขรุขระแบบเนี้ยแต่ก็ไม่มีการแก้ไขเลยรดน้ำบางวันน่ะพี่ราดน้ำเองสายยางเนี่ย ตั้งแต่นู้นยันเนี่ยราดทั่วเลย ถามว่ารดน้ำไปไหนยังไม่ถึงเวลา9 โมงเป๊ะมาราดเที่ยวเดียวแล้วก็หายเลย ทั้งลงเฟซทั้งไลน์ก็ไม่มีการตอบเราเลย จนรถน้ำผ่านอย่างเงี้ยเราต้องตะโกนน้องรถน้ำราดให้มั่งดิฝุ่นไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย บางคนนะลูกค้าก็บางทีก็อาจจะรังเกียจใช่ไหมแต่เราก็เบื้องต้นก็คือราดน้ำผ้าขาวคลุมแบบเนี้ย ก็ช่วยได้บ้าง แต่จริงๆอยากให้ราดน้ำแบบว่า ช่วงเช้าเลยเนี่ยก่อนสักตี 5เนี่ยมาราดก่อนเลยสละเวลาให้ลูกน้องสักคนสองคนน่ะ เราเคยแจ้งไปแล้วบอกว่าขอราดน้ำก่อนได้ไหมช่วงเช้ามืดเนี่ยรถมันวิ่งเยอะ ก็ไม่ทำ
เคยล้มเวลาน้ำมันท่วมมันขังแล้วเรามองไม่เห็นหลุมข้างล่าง รถเครื่องเราเอนล้ม เด็กไปโรงเรียนก็สายแล้วครูจะถามว่าทำไมเธอมาโรงเรียนสายวันนี้ นักเรียนก็บอกว่ามาลำบากค่ะรถน้ำมันขังแล้วรถมาไม่ค่อยได้ บางทีไปก็ยังไม่ถึงต้องกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เพราะว่าเราเปื้อน ค่ะลำบากค่ะ ทุกวันเนี่ยแต่ถ้าฝนไม่ตกก็คือฝุ่นเยอะขี่ไปนี่คือลืมหูลืมตาไม่ขึ้นละค่ะ อยากให้เสร็จไวๆค่ะอยากให้หน่วยงานช่วยเร่งทำถนนให้เสร็จไวๆหน่อยค่ะตอนนี้ประชาชนลำบากมากค่ะเดินทางเพราะว่าต้องใช้เส้นทางนี้กัน ทำงานเอ่ยไปโรงเรียนเอ่ยเส้นทางนี้เป็นหลักเลยอะค่ะ
แย่มากเลยอะเนี่ย ดูสิเนี่ยฝุ่นเนี่ยปิดเวลาเป็นปีแล้วเนี่ย ปิดอยู่เปิดอยู่แค่เนี้ย ถ้าเปิดมาฝุ่นโอ้โหเต็มหมดเลย แล้วจะทำยังไงกันเนี่ย เมื่อไหร่จะได้เสร็จสักที ถามที่เมื่อไหร่จะได้เสร็จสักที ให้ป้ายกขึ้นป้าก็ยกขึ้นแล้วปีนึงแล้วเนี่ย แรกมันเตี้ยนะยกขึ้นปีนึงแล้วเลิกขายกันเป็นแถวเลย
ร้านค้า
หรือ เนี่ยอาหารตามสั่งก็เลิก ขายไม่ได้ฝุ่น แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงกันดี
แล้วร้านค้าป้าได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
ก็นี่ไง <laughs> ดูสินค้าสิ ปัดนะดู ปัดตั้งแต่เช้า วันรู้กี่รอบดูยังไม่ได้เช็ดกระจกเลย
ใช้ชีวิตลำบากไหมคะกับฝุ่น
จะเป็นโรค กันตายหายใจกันจะแย่กันอยู่แล้วไอ้คนนั้นแย่ไปเลย หายใจไม่สะดวก
ตอนนี้ลำบากมากครับมัน เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ช่วงหน้าฝนด้วย รถเล็กรถ อะไรมันวิ่งลำบากครับเพราะว่ามัน กระทบกระแทกคือว่ามัน เป็นหลุมเป็นบ่อทีนี้มันเกี่ยวกับลูกปืนเล็กๆน้อยๆก็ลำบากอยู่ครับ แล้วก็ เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้วิ่ง รถใหญ่วิ่งมาก็โดนน้ำสาดเพราะเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้นะครับเปลี่ยนลูกปืนประจำครับ
และนี่คือเสียงของประชาชนที่ใช้เส้นทางและอาศัยอยู่สองข้างทางของถนนเส้นสารินที่พูดสะท้อนถึงความเดือดร้อนอย่างอัดอั้นตันใจที่มีกับถนนเส้นนี้มานานเกือบ3 ปีแล้วกับคำถามที่มีอยู่ตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่จะขยายถนนเสร็จสักที ผลกระทบทั้งถนนมีฝุ่นเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างหนักทุกวันนี้ต้องใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุขสูดดมฝุ่นเข้าไปทุกวันจนไม่สบายกันไปหลายคนพาหนะรถเล็กรถใหญ่ก็เริ่มพังกันไปเยอะแล้ว ร้านค้าขายอาหารต่างก็ปิดตัวกันไปหลายร้านเพราะขายไม่ได้มีแต่ฝุ่นลูกค้าไม่เข้าความเดือดร้อนตรงนี้พวกเขาอยากทวงถามหน่วยงานที่รับผิดชอบว่าอีกกี่เดือนกี่ปีถนนเส้นนี้จะเสร็จสิ้นสักทีเพราะทุกวันนี้ชาวบ้านเรียกถนนเส้นนี้ว่าถนนเจ็ดชั่วโคตร สำหรับโครงการก่อสร้างถนนเส้นนี้เกิดขึ้นหลังจากที่กรมทางหลวงชนบทมีแผนงบประมาณพัฒนาระบบบริหารจัดการการขนส่งสินค้าให้มีประสิทธิภาพมีคุณภาพและทันเวลาสามารถรองรับการขยายตัวของเศรษฐกิจเพื่อเชื่อมโยงการผลิตจากแหล่งผลิตไปสู่ตลาดและผู้บริโภคในทุกระดับ รวมทั้งการลดต้นทุนในทุกขั้นตอนของการกระจายสินค้า จึงได้พิจารณาโครงข่ายทางหลวงชนบทที่มีความสำคัญและเป็นเส้นทางในการขนส่งสินค้าเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมโดยจะก่อสร้างถนนต่างๆที่เป็นเส้นทางลัดทางเลี่ยงเมืองเพื่อเชื่อมโครงข่ายให้สมบูรณ์พร้อมทั้งสนับสนุนการท่องเที่ยวให้สามารถเดินทางได้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ดังนั้นกรมทางหลวงชนบทจึงได้จัดสรรงบประมาณลงมาเพื่อดำเนินการก่อสร้างถนนเส้นสาริน ซึ่งเป็นถนนที่ใช้ในการขนส่งสินค้ารองรับโครงการหมู่บ้านจัดสรรและการท่องเที่ยวที่กำลังเติบโตอยู่ในขณะนี้ โดยมีการปรับปรุงถนนเดิมให้เป็นถนนขนาด 2-6 ช่องจราจร ตั้งแต่ปากทางเข้าวัดพันท้ายถนนพระราม 2 มาจนถึงก่อนวัดเจษฎาราม รวมระยะทาง 10.129 กิโลเมตร ซึ่งได้ก่อสร้างถนนผิวแอสฟัลติกคอนกรีตหนา 0.08 เมตร ขนาด 2-6 ช่องจราจร กว้างช่องละ 3-3.5 เมตร พร้อมทางเท้าในเขตชุมชน กว้าง 1.75 ถึง 2.5 เมตร หรือไหล่ทางนอกเขตชุมชน ก่อสร้างท่อระบายน้ำเป็นช่วงๆ พร้อมบ่อพักทุกระยะ 12 เมตร และปรับปรุงบ่อพักในจุดที่มีท่อระบายน้ำเดิม สร้างกำแพงกันดินชนอิฐมอญแบบเต็มแผ่นชนิดคอสลหรือแบบชนิดตอกเสาเข็มในจุดที่จำเป็นทางด้านซ้ายและขวาของถนน และมีการขยายสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กข้ามคลองธรรมชาติต่างๆจำนวน 16 สะพาน โดยได้เริ่มสัญญาการก่อสร้างตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน 2558 และจะสิ้นสุดสัญญาในวันที่ 6 สิงหาคม 2560 ด้วยงบประมาณตามสัญญาจำนวน 373 ล้านบาท
เดิมทีนะฮะ ถนนเส้นนี้เป็นถนน2ช่องจราจรนะฮะวิ่งไปสวนไปและกลับทีนี้ เมืองขยายตัว แล้วก็อาคารบ้านเรือนเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ระบบระบายน้ำจากอาคารและถนนเนี่ยไม่สามารถที่จะระบายลงสู่ลำรางสาธารณะได้นะฮะ ผนวกกับปริมาณการจราจรที่เพิ่มมากขึ้นทั้งนิคมอุตสาหกรรมทั้งหมู่บ้านจัดสรรนะฮะเพิ่มมากขึ้นก็เลยมีการ ขยาย ออกแบบขยาย เนี่ยของงบประมาณเพื่อที่จะออกแบบให้ขยายเส้นทาง พร้อมระบบระบายน้ำนะฮะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เป็นเส้นทางลัดเลี่ยง สำหรับขนส่งสินค้าในส่วนของทางสมุทรสาครเนี่ยเป็นเส้นทางหลักด้วยตอนนี้ที่จะเข้าสู่ตัวเมืองสมุทรสาคร โดยไม่ต้องวิ่งผ่านอ้อมไปทาง ถนนพระราม2ไปทางเอกชัยนะฮะ จึงเป็นที่มาของโครงการ โดย จะมีการขยายผิวจราจรจาก2ช่องจราจรถึง6ช่องจราจร เป็นบางช่วงนะฮะ แล้วก็ช่วงหลังๆที่ก่อนเข้าเมืองถึงวัดเจดก็จะเหลืออยู่ประมาณ2ช่องจราจรตามเขตทางที่มีอยู่ นะฮะ แล้วก็ สะพานก็จะมีการขยายเหมือนกันเนื่องจากว่าของเดิมเนี่ยเป็นสะพานที่ แคบเพราะออกแบบมาเพราะก่อสร้างมานานแล้วนะฮะ พอ ถนนโครงการใหม่ขึ้นเนี่ย จะต้องออกแบบให้กว้างขึ้นนะเพื่อความปลอดภัย แต่อาจจะมีบางจุดที่ว่าติดปัญหาเรื่องแนวเขต ที่ดินที่ไม่สามารถขยายความกว้างได้แต่ว่าก็จะปรับปรุงในส่วนของทางขึ้นหรือว่าผิวจราจรบนสะพานให้ดีขึ้นนะฮะ
สนับสนุนโดย MC FiberNet อินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดด้วยไฟเบอร์ออปติก 100% โดยมหาชัยเคเบิลทีวี ออนไลน์สนุกไม่มีสะดุดความสุขเต็มร้อย โทร 034-425-567 และ 091-152-6666 สนับสนุนโดย MC CCTV กล้องวงจรปิดระดับ HD โดยมหาชัยเคเบิลทีวี รับประกันนาน 4 ปี service ดีตลอดชีวิต โทร 034-425-456 และ 091-152-6666
ทุกข์ร้อนของประชาชนที่ต้องทนมานานกระทบต่อการดำรงชีวิตโดยตรงจากการปรับปรุงและก่อสร้างถนนสารินกลายเป็นคำถามถึงสาเหตุของความล่าช้าและระยะเวลาว่าเมื่อไหร่จะแล้วเสร็จ ซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการอย่างกรมทางหลวงชนบท คงต้องออกมาให้คำตอบที่ชัดเจนกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น กระแสวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของโครงการก่อสร้างถนนสายสค5031 หรือถนนสารินตามสื่อต่างๆค่อนข้างมีเนื้อหารุนแรงซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจริงๆจึงได้ระบายออกมาและได้ตั้งคำถามต่างๆมากมาย ทั้งนี้ทีมงานสี่แยกมหาชัยได้เดินทางไปยังสำนักก่อสร้างทางกรมทางหลวงชนบทเพื่อหาคำตอบให้กับประชาชนกรณีถนนเส้นสารินโดยทางด้านนายอเนกพ่วงสุดวิศวกรที่ปรึกษาควบคุมงานได้เปิดเผยว่าสาเหตุที่ทำให้โครงการล่าช้าปัญหาที่พบเจอคือโครงการมีการก่อสร้างบนถนนเดิมระบบสาธารณูปโภคเดิมมีการขยายช่องจราจรจาก2ช่องเป็น4ช่องและ6ช่องจราจรเนื่องจากการก่อสร้างบนถนนเดิมเป็นถนนโบราณเขตแนวที่ดินไม่มีความชัดเจนบางส่วนไม่สามารถก่อสร้างได้เลยทันทีเพราะติดแนวบ้านเรือนของประชาชนจึงต้องมีการรังวัดสอบเขตที่ดินถนนทั้งสายและเพิ่งสิ้นสุดไปเมื่อเดือนเมษายนปี 2559 และตอนนี้แนวรังวัดสอบเขตที่ดินได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงได้แจ้งหน่วยงานสาธารณูปโภคเสาไฟฟ้าท่อน้ำประปาและสายสื่อสารต่างๆให้เข้ามารื้อย้าย
ทั้งหมดทั้งมวลที่ติดขัดก็คือ ระบบสาธารณูปโภคไม่สามารถย้ายได้ ในช่วงแรก ของการก่อสร้างตั้งแต่ ต้นปี 58 มาเนื่องจากแนวเขตเราไม่สามารถชี้แจงให้หน่วยงานสาธารณูปโภคเนี่ยทราบ เพราะนั้นเลย ล่าช้าตรงจุดนี้หลังจากที่เราทราบเขตแล้วเราก็ชี้แจงให้หน่วยงานสาธารณูปโภคเขารื้อย้ายซึ่งการไฟฟ้าเนี่ย ค่อนข้างจะอำนวยความสะดวกให้เราเยอะมากเพราะเนื่องจากมีสายไฟเสาไฟฟ้าขนาด 115 kVA ซึ่งเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยอยู่ในเขตก่อสร้างของเราเนี่ย เป็นร้อยต้นเขาสามารถดำเนินการให้เราเสร็จภายใน 9-10 เดือน นะครับ ทีนี้ มาในส่วนของประปาส่วนของประปาเนี่ยมันมีท่อเดิม อยู่ด้านซ้ายทางก็คือถ้ามาจาก ซอยวัดพันท้ายนรสิงห์เนี่ยผมจะบอกว่าอยู่ซ้ายมือหรือขวามือนะฮะ ก็ด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะมีท่อจ่ายน้ำประปา ขนาด300ซึ่งเป็นท่อเก่า นะฮะเป็น ถ้าดูแล้วน่าจะเป็นท่อ PVC กับท่อเหล็กนะครับบางส่วนก็เป็นท่อดำก็ต้องรื้อย้ายออกให้พ้นแนว แต่นี้การรื้อย้ายเนี่ยมันก็ต้องมีแนวเขตที่ชัดเจนเราก็ชี้ให้ทาง ประปาเขาทราบเขาก็สามารถดำเนินการได้เป็นช่วงๆนะฮะ ประกอบกับ ประปามีโครงการวางท่อส่งน้ำขนาด500มิล ก็คือประมาณ50เซนนะฮะ เกิดขึ้นในโครงการเราซึ่งขณะที่ทางกรมมาสำรวจมาออกแบบไม่มีโครงการนี้เกิดขึ้นขณะที่เราก่อสร้างเราเจอปัญหาตรงนี้แหละเพราะฉะนั้น เราก็มีการประชุม วางแผนกันว่าต้องให้ประปาเนี่ยมีการเดินท่อระบายท่อจ่ายน้ำไปก่อนเราถึงจะทำการก่อสร้างได้เพราะขณะที่เราทำเราไม่อยากให้ มีการทำพร้อมกัน ว่าทำแล้วมันติดงานกันระหว่างท่อระบายน้ำกับท่อประปาซึ่งเราก็เลยคุยว่าให้ประปาเดินก่อนเราเดินตามประปาหยุดเราก็ต้องหยุดเพราะว่า มันเดินต่อกันไม่ไปไม่ได้ณปัจจุบันเนี้ย ประปาเนี่ยที่วางใหม่ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ600เมตร ประมาณ6กิโล อันเนี้ยขนาดท่อ500จบแล้วเหลือปัญหาคือท่อขนาด300ซึ่งจะอยู่ช่วงประมาณวัดบ้านไร่
นอกจากสาธารณูปโภคที่ต้องรื้อย้ายแล้วยังมีสะพานอีก 16 สะพานตลอดเส้นของถนนสารินที่จะต้องมีการทุบและสร้างใหม่และขยายก่อสร้างจากสะพานเดิมแต่ปัจจุบันมีสะพานอยู่2แห่งคือสะพานข้ามคลองสนามชัยบริเวณวัดโคกขามที่ไม่สามารถขยายได้เนื่องจากติดที่ดินส่วนบุคคลจึงต้องยกเลิกปรับปรุงสะพานดังกล่าวไป ส่วนอีกหนึ่งสะพานที่ไม่สามารถดำเนินการขยายได้เช่นกันคือสะพานข้ามคลองหลวงบริเวณสถานีไฟฟ้าสาขาโคกขาม ตรงจุดนี้มีบ้านเรือนประชาชนจำนวนมากมาสร้างติดกับแนวสะพาน ซึ่งทางโครงการไม่มีงบประมาณในการรื้อย้ายสิ่งปลูกสร้าง และเสาไฟฟ้าก็ไม่สามารถย้ายได้ เพราะเกรงว่าหากย้ายแล้วสายไฟฟ้าจะไปพาดผ่านบนหลังคาบ้านเรือนประชาชนและจะเกิดอันตราย จึงทำให้เหลือสะพานที่ต้องดำเนินการเพียงแค่ 14 แห่ง
ปัจจุบันเนี่ยที่ปัญหาที่มันล่าช้าหนึ่งเราแก้ไขแบบ ให้ทันเนื่องจากปัญหาเราไล่กันมาตลอดแต่ว่ามันไม่สามารถต่อเนื่องเนื่องจาก เราติดทั้งประปาทั้งสื่อสารแล้วก็ไฟฟ้า ปัจจุบันนี้การไฟฟ้าเนี่ยรื้อย้ายให้เรา 95% ไปแล้วนะครับประปานี่เหลืออีกประมาณ200กว่าเมตรก็จะจบแล้ว มาติดเรื่องระบบสื่อสาร จะมีทั้ง CAT ทั้ง 2 TOA ซึ่ง เขาจะต้องรื้อสายเนี่ย ให้ไปเกาะกับทางสายเสาของไฟฟ้าซึ่งถูกย้ายไปแล้ว ดังนั้นประชาชนที่ขับรถผ่านเส้นนี้จะเห็นว่าด้านซ้ายทางขวาทางจะมีระบบสื่อสารอยู่ พาดอยู่แล้วยังไม่เก็บอันนั้นทางโครงการแล้วก็ทางไฟฟ้าเนี่ยมีการประชุมติดตามงานกันทุกสัปดาห์เพื่อให้หน่วยงานสื่อสารที่มาเช่าสายพวก เสาพวกนี้ดำเนินการรื้อย้ายตามที่ไฟฟ้าต้องการ นี่ก็ฝากประชาชน เดินทางต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าตอนนี้สายมันห้อยมาเยอะ เราก็เกรงว่าอันตราย นี่ทางสื่อสารเขาก็รับทราบแล้วอยู่ระหว่างเร่งรัดดำเนินการ ถ้าในส่วนนี้สามารถดำเนินการได้ แผนของเราก็คือเราจะเร่งงานปูยาง ถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อหรืออะไรต่างๆเนี่ย ภายในสัญญาให้ได้ แต่ในเรื่องของสะพาน อันนี้เราก็ จะต้องเราก็เสนอขอแก้ไขแบบไปแล้วบางส่วนก็อยู่ระหว่างดำเนินการ เพราะสะพานมันเป็นสะพานก่อสร้างขยาย เป็นสะพานโบราณซึ่งเราต้องตรวจสอบโครงสร้างของเดิมด้วยว่าแข็งแรงไหมคอสะพานทรุดไหม ปัจจุบันนี้เราตรวจแล้ว คอสะพานเนี่ยมีการต่อเสาเข็มแบริ่งไว้แล้วแต่แบบของเราเนี่ยที่ออกมาเนี่ย ก็มีเข็มแบริ่งเพราะฉะนั้นต้องมีการแก้ไขตรงนี้ด้วย
ส่วนทางผู้รับผิดชอบโครงการได้บอกว่าเบื้องต้นก่อนหมดสัญญาตัวแรกคือวันที่ 6 สิงหาคม 2560 จะปูพื้นถนนให้เป็นแอสฟัลติกคอนกรีตให้หมดทั้งเส้นก่อน เพื่อลดปัญหาของสภาพพื้นถนนที่เป็นฝุ่น เป็นหลุมเป็นบ่อและขรุขระ แต่จะเหลือช่วงบริเวณคอสะพานที่ยังไม่สามารถปูพื้นได้ เพราะต้องมีการตอกเสาเข็มช่วงคอสะพาน จากนั้นจะต้องมีการต่อสัญญาเพื่อขยายระยะเวลาโครงการเพิ่มไปอีกรวมถึงหากระหว่างการก่อสร้างขยายถนน ประชาชนต้องการให้ไปรดน้ำถนนที่มีฝุ่นจุดใด หรือไปปรับพื้นถนนที่เป็นหลุมตรงไหน สามารถโทรศัพท์ไปแจ้งได้ที่เบอร์ 092 259 0992
ในส่วนที่มีปัญหาก็คือพวกหลุมบ่อก็ฝากให้ประชาชน สามารถร้องเรียนเข้ามาได้ทางเราจะรีบแก้ไขให้นะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนมันตก จุดที่เราไม่อยากจะทำให้เรียบจนเกินไปเนื่องจาก ถ้าเรียบเกินไปเนี่ยสะพานอยู่ระหว่างการก่อสร้างหรือขยายเนี่ย ปัญหาก็จะเกิดจากรถที่วิ่งเร็ว แล้วไม่สามารถเบรกได้ กระทันหันมากนักเพราะว่า พื้นมันเรียบเพราะฉะนั้นอาจจะได้รับอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นเราก็ทำแค่เรียบแต่ไม่ต้องเรียบมาก เพราะว่าจะต้องการให้ประชาชนเนี่ยได้ระมัดระวังในส่วนของคอสะพานไว้ด้วย
ต้องฝากถึงประชาชนด้วยว่า จริงๆก็อาจจะรอมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะรอต่อไปอีกสักระยะหนึ่งหน่อยเพราะว่าติดปัญหาเรื่อง การรื้อย้ายสาธารณูปโภคพวกประปาไฟฟ้าแต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะรื้อย้ายได้เกือบ 100% แล้วฮะ จะได้เริ่มดำเนินการได้เร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยไวครับผม
ฝากไปก็เท่านั้นแหละบอกได้เลยคำเดียวเพราะเขาบอกว่าต้องให้โดนปรับถึงจะเสียภาษีน้อยอันนี้นะรู้ตามพื้นฐานชาวบ้านอ่ะเขาพูดกันแบบนี้นะ แต่ก็อยากให้เรื่องน้ำอย่างเดียวแหละช่วยราดให้หน่อยเพราะน้ำก็ไม่ได้เสียเลยนะดูตามท่อที่คุณขุดนี่แหละ จริงๆ ฝากแค่นี้แหละขอเรื่องน้ำอย่างเดียว
ตอนนี้รถที่ดีๆก็เริ่มพังนะเพราะว่ามันกระแทกเยอะรถที่ว่าขี่ดีๆเนี่ยก็ พังเพราะถนนนี่เหมือนกัน ค่ะก็อยากให้ช่วยว่าให้เสร็จไวๆหน่อยค่ะ อยากให้ทำให้เสร็จไวๆประชาชนจะได้ไม่เดือดร้อนมาก
ให้เร่งให้เขาไวๆหน่อยสิมันต้องเป็นเวลากี่ปีเนี่ย ไอ จะให้อำนวยความสะดวกเอ้าขุดท่อให้กับทำให้เอ้าขอไฟเอ้าเราก็เดินให้เอ้าเกี่ยวไฟเรา นั่นทำยังไงกันเนี่ย มันหน่วยงานไหนรับผิดชอบเนี่ย เมื่อไหร่จะได้เสร็จสักทีนึง
จะให้เสร็จเร็วๆครับ เพราะว่ามันทางมันวิ่งลำบาก หลบหลีกก็ลำบากครับ เพราะว่าไอ้ก็ ส่วนมากจะล้มกันบ่อยเพราะมันเป็นไหลถนน ไหลถนนคือว่ามันจะสลับล้มอย่างเงี้ยครับ
คงจะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าถนนเจ้าปัญหาเส้นนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นอย่างมากตลอดระยะเวลาในการก่อสร้างซึ่งปัญหาและอุปสรรคต่างก็คาบเกี่ยวกับหลายหน่วยงาน การประสานความร่วมมือและบูรณาการการทำงานร่วมกันล้วนแต่เป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้การก่อสร้างถนนสายนี้เดินหน้าต่อไปอย่างรวดเร็วค่ะ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
คุ้มเหนือระดับประทับใจในบริการกับกล้องวงจรปิด MCCCTV คุ้มกับเซ็ตกล้อง 4 ตัว พร้อมเครื่องบันทึกภาพ และฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์ในราคาพร้อมติดตั้งเพียง 15,900 บาท เหนือกว่าด้วยการรับประกันตัวกล้องถึง 4 ปี ประทับใจในบริการหลังการขาย service ฟรี 2 ปี คิดถึงความปลอดภัยให้ MC CCTV ดูแลบ้านและสำนักงานของคุณ ด้วยความคมชัดระดับ HD ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยไฟอินฟราเรด 30 ดวง ดูผ่านมือถือของคุณได้ทุกระบบฟรีตลอดอายุการใช้งาน ราคาเพียง 15,900 บาท อย่ารอช้า ราคานี้หมดแล้วหมดเลย คุ้มเหนือระดับขนาดนี้ เลือกกล้องวงจรปิด MC CCTV คมชัดประหยัดกว่า สอบถามโทร 034 425 456